นิยายเสียงเรื่องกินรีที่รักตอนที่ 4พระสุส่ายหน้ากับคำพูดแจ๋วๆที่เกินเด็กไปมากของหลานสาวพร้อมบอก เรื่องของผู้ใหญ่น่ะน้ำปั่นเลิกแก่แดดแก่ลมได้แล้วไปเตรียมตัวล้างมือกินข้าวได้แล้วไป พอชายหนุ่มบอกเสียงดุเด็กหญิงจึงได้ยอมเดินไปทางห้องครัวและเอียงคอมองซูซี่ซึ่งกำลังยืนล้างผักโดยท่าทางไม่เต็มใจนักเพราะกลัวว่าเล็บสวยๆที่เพิ่งเข้าร้านทำมาจะหักเสียหาย นิ้วเป็นแผลเหรอคะถึงไม่อยากโดนน้ำเสียงเล็กๆของน้ำปั่นทำเอาหญิงสาวสะดุ้ง เปล่านี่จ๊ะอาแค่คิดว่าจะทำอะไรกินดีหนูออกไปรอข้างนอกเถอะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ ซูซี่บอกอย่างอ่อนหวานทั้งที่สายตาอาฆาต ก่อนจะก้มหน้าก้มตาทำอาหารต่อจนได้กับข้าวง่ายๆ 2-3 อย่าง หลังจากตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้วทั้งสามก็ลงมือรับประทานอาหารร่วมกัน ตลอดเวลาซูซี่พยายามเอาอกเอาใจหนูน้อยสารพัด แต่น้ำปั่นก็ยังคงไม่ชอบว่าที่อาสะใภ้คนนี้อยู่ดีเพราะรู้สึกได้ถึงความไม่จริงใจ และเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแม่หนูน้อยก็นั่งถ่างตาดูทีวีอยู่ใกล้ๆพระสุไม่ยอมปล่อยให้ทั้งสองได้อยู่กันตามลำพัง จนซูซี่นึกโมโหอยู่ในใจจนกระทั่งผ่านไปพักใหญ่ก็ยังไม่มีใครยอมยกธงขาวจากไปสักที เด็กหญิงอ้าปากหาวอดวอดเผลอสับประงกจนพระสุทนไม่ไหวต้องลุกเข้ามาอุ้มร่างเล็กไปยังห้องนอนและจูบหน้าผากเบาๆหลับฝันดีนะ ป่านยังไม่ง่วงสักหน่อย ไม่ง่วงอะไรอาเห็นอ้าปากหาวสักกว้างจนแมลงวันจะบินเข้าไปไข่ได้อยู่แล้วชายหนุ่มขยี้ศีรษะเล็กๆก่อนจะออกไปส่งซูซี่ที่ยืนกอดอกรออยู่อย่างอดทน ทำไมคุณจะต้องรับหลานมาเลี้ยงด้วยคะพ่อแม่เขาไปไหน น้ำปั่นเป็นลูกพี่ลมปกติแกก็อยู่ที่เชียงใหม่แต่ช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยอยากมาเที่ยวกรุงเทพน้ำปั่นติดผมมากแกร้องอยากจะมาตั้งนานแล้วแต่พ่อเขาไม่อนุญาต ได้ยินอย่างนั้นซูซี่ค่อยเบาใจขึ้นรอยยิ้มที่หายไปนานจึงปรากฏขึ้นบนใบหน้าสวยอีกครั้ง ซูซี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกค่ะเพียงแต่กลัวว่าคุณจะให้เวลาน้ำปั่นมากจนเกินไปจนลืมซูซี่ หญิงสาวว่าพลางทำท่าออดอ้อน ไม่เอานะมันคนละเรื่องกันเลยปั่นคือหลานส่วนคุณก็คือแฟนชายหนุ่มอ้ำอึ้งอยู่นานกว่าจะหลุดออกมาเพราะเขาเองก็ยังไม่แน่ใจกับความสัมพันธ์ที่มีอยู่มากนักแต่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียน้ำใจจึงจำต้องบอกไปอย่างนั้นทั้งที่ในใจแย้งว่ายังไม่ใช่ ที่จริงซูซี่ก็รักและเอ็นดูหรอกนะคะ ดูๆแล้วแกก็เป็นเด็กฉลาดน่ารัก อยากจะเล่นกับแกมากกว่านี้สักนิด แต่สงสัยว่าวันนี้ซูซี่คงต้องกลับแล้ว หวังว่าพรุ่งนี้เย็นเราคงได้อยู่ด้วยกันตามลำพังบ้างนะคะ หญิงสาวทิ้งท้ายด้วยสายตายั่วยวนไว้ให้ ก่อนจะหมุนตัวออกไป โดยไม่ลืมจูบแก้มเขาเบาๆ พสุถอนหายใจยาว โล่งใจที่เธอกลับไปได้เสียที ก่อนจะเดินกลับเข้าไปในบ้านไปทำหน้าที่อาที่ดีต่อ นั่นก็คือพาหลานสาวตัวเล็กที่ยังนอนลืมตาแป๋วอยู่ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า พอเรียบร้อยแล้วน้ำปั่นก็ยังงอแงจะให้คุณอาอ่านหนังสือนิทานให้ฟัง ได้สิจ๊ะ ชายหนุ่มรับคำแต่โดยดีก่อนจะรับหนังสือนิทานที่หลานสาวเอาติดตัวมาจากบ้านมาถือไว้ และเมื่อเห็นหน้าปกว่าเป็นนิทานเรื่องอะไรเขาก็ชะงัก พระสุทนมโนรา พระสุรำพึงเบาๆ นึกไปถึงตาชาลี ในบรรดานิทานที่ตาเล่าเขาชอบเรื่องนี้น้อยที่สุด เพราะเกลียดและกลัวสัตว์ปีกทุกชนิด รวมทั้งพวกกินรีปีศาจนกตามความรู้สึกของเขา ปั่นเห็นรูปสวยดีเลยให้พ่อซื้อให้ แต่เรื่องยาวๆ อ่านยากไม่จบสักที เจ้าตัวว่าพลางชี้ไปยังรูปนางกินรีสาว ในชุดบางเบาติดปีกและหาง ดูสวยงามอ่อนช้อย น่าเกลียดออกครึ่งคนครึ่งนก สวยออกอดิน เด็กหญิงไม่ต่อล้อต่อเถียง ล้มตัวลงนอนบนเตียง เว้นที่ไว้ให้คุณอาขึ้นมานอนอ่านให้ฟัง พระสุจึงจำต้องยอมแต่โดยดี เรื่องราวค่อยๆถูกถ่ายทอดออกมา หน้าหนังสือถูกพลิกผ่านทีละหน้า ผ่านไปพักหนึ่งทั้งคนเล่าคนฟังก็หลับไปโดยไม่รู้ตัว ในความรู้สึกกึ่งหลับกึ่งฝันของพระสุ อยู่ๆกลุ่มหมอกควันมากมายก็ลอยคลุ้ง และหนาทึบขึ้นจนมองอะไรไม่เห็น เขายืนสะบัดศีรษะไปมาด้วยความแสบตา ตัวยืนโงนเงนเหมือนจะล้มได้ทุกเมื่อ แต่แล้วอยู่ๆหมอกนั้นก็ค่อยๆจางลงจนมองเห็นทิวทัศน์ได้รอบ สถานที่ที่เขายืนอยู่เย็นสดชื่นด้วยไอน้ำเย็นสบาย เขาเผลอตัวหลับตาสูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปเต็มปอด ครั้นเมื่อลืมตาขึ้นมาอีกที สิ่งที่รออยู่ตรงหน้าก็ทำให้เขาตกตะลึงแทบลืมหายใจ เหล่าสาวงามในอาภรณ์น้อยชิ้นบางเบากำลังหยอกล้อเล่นกันอยู่ในน้ำ เสียงหัวเราะสดใสดังแว่วกระทบโสตประสาท จนพระสุเผลอตัวเผลอใจ เดินออกไปจากหลังพุ่มไม้ที่ยืนอยู่ราวกับต้องมนต์สะกด แต่แล้วเท้าก็พลาดเหยียบกิ่งไม้หัก เสียงดังไปถึงหูเหล่าสาวน้อยทั้งเจ็ด พวกนางหยุดเล่นน้ำทันที และหันมามองอย่างตกใจ ก่อนได้สติเร่งรีบใส่ปีกและหางออกบินหนีไป เหลือไว้แต่เพียงน้องคนสุดท้องที่สวยสดงดงามยิ่งกว่านางกินรีตนอื่นๆ หญิงสาวที่ถูกทิ้งไว้นอกจากจะไม่ยอมหนีแล้วยังเดินขึ้นมาจากน้ำด้วยเสื้อผ้าบางเบาแนบผิวเผยเห็นรูปร่างอรชรอ่อนแอนรูปหน้างามล้ำทำเอาพระสุแทบลืมหายใจ หญิงสาวผู้นั้นตรงเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆริมฝีปากอิ่มแย้มยิ้มยั่วยวนพระสุเอื้อมมือจะไขว่คว้าเรือนร่างนั้นมาแนบชิด แต่เธอก็ถอยห่างออกก่อนจะบินหนีไปทันที อย่านะ อย่าไป เขาตะโกนสุดเสียงและสะดุ้งตื่นขึ้นพอลืมตาก็เห็นใบหน้าตกใจของหลานสาวที่ตื่นนานแล้วคอยเฝ้ามองอาการกระสับกระส่ายของอาด้วยความเป็นห่วง อดินเป็นอะไรคะ เด็กหญิงถามพลางทำท่าจะร้องไห้พระสุถอนหายใจยาวโล่งอกเมื่อคิดว่าตัวเองแค่ฝันไปพร้อมคว้าร่างเล็กเข้ามากอดปลอบ อาแค่ฝันไปนะคะไม่ได้เป็นอะไรหรอก พอเห็นว่าหลานสาวหายตกใจแล้วเขาก็ลุกเดินไปห้องน้ำล้างหน้าล้างตาแรงๆหวังลบภาพหญิงสาวสวยในฝันออกไปจากสมอง กินรีอย่างนั้นเหรอบ้าที่สุดนี่คงจะอ่านนิทานมากเกินไปถึงได้เก็บเอาไปฝันบ้าๆบอๆ พระสุคิดอย่างสยดสยองในใจก่อนจะสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงเล็กๆที่เอ่ยขึ้น ฝันร้ายมากเหรอคะเหงื่อเต็มหน้าเลย เด็กหญิงยังคงสงสัยไม่หายเดินตามมาถามถึงในห้องน้ำ ชายหนุ่มเพียงแต่พยักหน้าเบาๆแทนคำตอบเขาเองก็คิดไม่ออกว่าความฝันนั้นเป็นฝันดีหรือฝันร้ายกันแน่ พระธิดาพันภาษาประทับนั่งบนโขดหินในอุทยานใบหน้าหวานเหม่อลอยเพราะมัวแต่ครุ่นคิดถึงความฝันประหลาดเมื่อคืน สายตาทอดมองไปยังผืนป่าเบื้องหน้าอย่างเศร้าสร้อย เป็นครั้งแรกนับแต่วัยแรกสาวที่มีโอกาสได้พบเห็นมนุษย์แม้จะเพียงแค่ความฝันแต่ก็ทำเอาหัวใจไม่อยู่กับร่องกับรอย รูปร่างกำยำสมส่วนเขาโครงหน้าคมเข้มยากจะหาชายใดในเมืองปักสีเทียบเคียง เสียงถอนหายใจครั้งแล้วครั้งเล่าทำให้พระธิดาอุมารินและพระธิดากัลยาผู้เป็นพี่สาวต้องลอบมองตากันอย่างแปลกใจขณะย่องมาทางด้านหลัง เป็นอะไรไปพันภาษา เสียงของพระธิดาอุมารินดังขึ้นทำเอาผู้ที่กำลังเหม่อถึงกับสะดุ้งสุดตัวใบหน้าเจื่อนราวกับคนกลัวความผิด ทำให้สองพี่น้องอดสงสัยไม่ได้ เปล่าเพคะ เปล่าแล้วทำไมต้องตกใจอย่างนั้นด้วยล่ะบอกมานะพันภาษาหรือว่าเจ้าไม่ไว้ใจพี่สองคน พระธิดากัลยาแกล้งตัดพ้ออย่างน้อยใจแต่ลอบสบตากับพี่สาวคนโตอย่างรู้กัน ไม่มีเรื่องอะไรจริงๆนะเพคะเพียงแต่น้องแค่รู้สึกเบื่อๆขึ้นมาไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนดี เบื่องั้นเหรอ พี่เห็นวันๆเจ้าแต่เล่นซนบินไปโน่นบินมานี่ รู้จักเบื่อเหมือนกันหรือ พระธิดาอุมารินย่นจมูกอย่างไม่อยากจะเชื่อนัก ก็เพราะว่าไปหมดทุกที่แล้วนะสิเพคะ น้องก็เลยเบื่อ ฮะ ไม่รู้ว่าไกลออกไปจากเขาไกลลาดจะมีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจบ้างหรือไม่ องค์กินรีน้อยถอนใจยาว เจ้าจะอยากรู้ไปทำไมกัน แต่พี่จะบอกให้เอาบุญก็ได้ว่า ไกลออกไปนั้นเป็นเมืองมนุษย์ เจ้าคงอยากจะไปละสิ พระธิดาอุมารินหัวเราะ นึกเห็นหนทางที่จะทำให้น้องสาวถูกท้าวสดายุกลิ้วเพราะรู้ดีว่าพ่อสั่งห้ามไม่ให้ใครเอ่ยถึงเมืองมนุษย์ แต่คนอย่างพันภาษายิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุ และความอยากรู้ของนางก็มีมากพอที่จะยุแยงได้ไม่ยาก อยากเพคะ อยากไปมาก ก็น่าอยู่หรอกที่เจ้าจะอยากไป ก็เมืองมนุษย์มีอะไรน่าสนใจมากมาย เต็มไปด้วยความสนุกสนานแล้วก็สิ่งแปลกตา ซึ่งบ้านเมืองเราไม่มี ไม่เชื่อ ถามกัลยาดูสิ พระธิดาอุมารินหลิ่วตามองพระธิดาองค์รองที่ทำท่างงงัน แต่พอสบตาดุๆนั้นเข้าก็เข้าใจ รีบพยักหน้าเอออ ใช่ สวยแล้วก็งดงามมาก ผู้ชายในเมืองนั้นก็รูปงาม จริงเพคะ หม่อมฉันก็เคยเห็น พระธิดาพันภาษาหลุดปากออกไปแล้วก็สะดุ้ง แต่จะถอนคำพูดก็คงไม่ทันเสียแล้ว เพราะพี่สาวทั้งสองจ้องมาเขม็ง เจ้าเห็นเมื่อไหร่ ในฝันเพคะ เจ้านี่ถ้าจะหลงมนุษย์เอามาก ถึงกับเก็บเอาไปฝันเลยนะพันภาษา เจ้าอยากจะไปเมืองมนุษย์บ้างไหมล่ะ พระพี่นางเคยไปเหรอเพคะ เอ๊ะ ถ้าเราไม่เคยไป เราจะมาบอกเล่าให้เจ้าฟังได้ยังไง หรือเจ้าคิดว่าเราโกหก ไม่เชื่อก็ตามใจ ที่หลังก็อย่ามาถามอีก พระธิดาอุมารินไม่สบอารมณ์ขึ้นมาทันที ไม่ใช่อย่างนั้นเพคะ เพียงแต่เสด็จพ่อเคยบอกว่าเมืองมนุษย์อยู่ไกลมาก ไม่เคยมีใครไปถึงแม้แต่เสด็จพ่อเอง เสด็จพ่อหลอกเจ้านะสิ เพราะว่ากลัวเจ้าหนีไปแล้วไม่กลับมา ฮึ เสด็จพ่อทั้งห่วงทั้งห่วงเจ้ายิ่งกว่าใคร พระธิดากัลยาที่นั่งเงียบมาตลอด บอกอย่างอดไม่อยู่ เสด็จพ่อรักเราทั้งสามเท่ากันนะเพคะ เพียงแต่น้องยังเด็กกว่าเท่านั้นเอง ว่าแต่เสด็จพี่ทั้งสองไปเมืองมนุษย์เมื่อไหร่กัน แล้วไปได้ยังไงเพคะ ช่วยพาน้องไปบ้างสิ พระธิดาถามอย่างกระตือรือร้น ต้องไปถามเสด็จพ่อ ตอนนี้เจ้าอายุ17 ปีแล้วนี่ โตพอจะไปท่องเที่ยวได้แล้ว เจ้าก็เข้าไปขอสิ พระธิดาอุมารินบอกแล้วหันไปสบตากับพระธิดากัลยา จริงเหรอเพคะ น้องจะเข้าไปทูลถามเสด็จพ่อในเร็ววันนี้แหละ องค์กินรีน้อยยิ้มแย้ม แววตาวาวโรจน์เมื่อนึกถึงโอกาสที่จะได้ไปเยือนเมืองมนุษย์ ดีแล้ว พี่เห็นเจ้าจับเจ่าอยู่แบบนี้ก็ไม่สบายใจ ถ้าอย่างนั้นเจ้าออกไปเล่นน้ำที่สระอโนดาตกับพี่เถอะ ตอนนี้มักกะลีผลกำลังสุกงอมได้ที่ พี่ว่าจะเก็บมาดูเล่นซะหน่อย คืนชักช้า พวกคนธรรพ์มันก็มาเอาไปเชยชมซะก่อน ดีเหมือนกันเพคะ น้องเองก็อยากจะลงเล่นน้ำ ว่าแล้วพระธิดากินรีทั้งสามก็ติดปีกบินออกไปเล่นน้ำในป่าหิมพานต์ และเมื่อถึงสระน้ำซึ่งใสราวกระจก พระธิดาพันภาษาก็รีบเร่งร่อนลงเป็นคนแรก ปีกของพระองค์ไหวระยับล้อแสงราวอัญมณีสูงค่านานาชนิดมารวมกัน ดูเอาเถิด แม้แต่ปีกของน้องก็ยังงามกว่าของพี่ แล้วจะไม่ให้ริษยาได้ยังไง แต่องค์กินรีน้อยหาได้ตระหนักถึงสิ่งนั้นไม่ พอถอดปีกได้ก็กวักมือเรียกให้มาเล่นน้ำด้วยกัน ก่อนดำผุดดำว่ายกอบเอาดินโหระดาน ซึ่งเป็นดินศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคผิวหนังได้หลายชนิด มาถูตัวจนขาวผ่อง พระธิดากินรีทั้งสามรวมทั้งเหล่านางกำนัน ต่างส่งเสียงหัวเราะสดใส ดังลั่นไปเข้าหูสุบรรณครุฑซึ่งเป็นทหารคู่พระทัยของปรเมศวรผู้ปกครองนครแห่งครุฑ เป็นเจ้าแห่งเวหาผู้ยิ่งใหญ่ เปล่งรัศมีสีทองออกมารอบกาย เรืองฤทธิ์อำนาจมากที่สุดในหมู่ครุฑทั้งหลาย สุบรรณครุฑกำลังออกมาหาน้ำหวานจากดอกงิ้วป่า อันเป็นพระกยาหารที่องค์ปรเมศวรโปรดปราน แต่บังเอิญได้ยินเสียงของเหล่านางกินรีเข้าซะก่อน จึงบินวนเวียนไปดู ความงามของเหล่านางกินรี โดยเฉพาะนางที่ดูท่าจะมีอายุน้อยที่สุดทำให้นึกอะไรบางอย่างได้ สุบรรณครุฑจึงซุ่มฟังคำเจรจาของพวกนางจนมั่นใจ นางกินรีน้อยผู้งดงามนั้น แท้จริงแล้วเป็นพระธิดาองค์เล็กสุดของท้าวสดายุ ซึ่งมีถิ่นอาศัยอยู่ยังเชิงเขาไกรลาศ ครั้นได้ความแล้วสุบรรณครุฑก็รีบถอยห่าง ไม่ทันให้พวกนางรู้ตัว แล้วบินกลับเมืองของตน มาเข้าเฝ้าองค์ปรเมศวรเป็นการด่วน ลืมเลือนเรื่องการหาน้ำหวานจากดอกงิ้วไปเสียสิ้น ข้ารอเจ้าหลายเพลาแล้ว แต่เจ้ากลับบอกข้าว่าไม่มีน้ำดอกงิ้วมาสักหยดงั้นเหรอ เจ้าอยากลองดีกับข้าหรือไง องค์ปรเมศวรตวาดกลาดเกลี้ยว จนสุบรรณครุฑตัวสั่นงันงก ก่อนจะละล่ำละลักทูลถึงสิ่งอัศจรรย์ที่ตนได้ไปพบมา องค์ปรเมศวรที่กำลังไม่สบพระทัยอยู่ ครั้นได้สดับถ้อยบรรยายถึงความงามของพระธิดากินรีน้อย ก็ตกอยู่ในภวังค์มีกระแสรับสั่ง ส่งทูตไปเจรจาสู่ขอนางกินรีโดยทันที แม้จะยังไม่เคยเห็นหน้าเลยก็ตาม รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ กระหม่อมขอรับรองว่าท้าวสดายุจะต้องดีพระทัยรีบยกพระธิดาให้ เพราะใครๆก็ต้องทราบดีถึงความยิ่งใหญ่และบารมีของพระองค์ ทหารคนสนิทยกยอเป็นที่ถูกพระทัยยิ่งนัก และทรงนับวันรอคอยข่าวดีอย่างใจจดจ่อ ทางด้านเหล่านางกินรี เมื่อเสด็จจากการเล่นน้ำก็ชักชวนกันกลับ โดยไม่ลืมแวะเก็บเอามักกะลีผลที่สุกได้ที่ติดไม้ติดมือมา มักกะลีผลเป็นผลไม้รูปร่างเหมือนมนุษย์ มีขั้วผลด้านบนศีรษะ รูปกายสะโอดสะองสมส่วน ผิวพรรณงดงามปานเทพธิดา ว่ากันว่าความเป็นมาของต้นไม้นี้ประหลาดนัก เมื่อครั้งพระเวสสันดร พระนางมัทรีพร้อมด้วยโอรสธิดาถูกเนรเทศจากนคร สู่ป่าหิมพานต์ทั้งสามพระองค์ทรงบำเพ็ญเพียรและปฏิบัติธรรมอยู่ที่นั่น ความงามโสภาของพระนางมัทรีเป็นที่เลื่องลือทำให้พระอินทร์ทรงเล็งเห็นผลร้าย ที่หากพระนางทรงออกหาอาหารในป่าเพียงลำพัง เหล่าฤาษีตลอดจนนักศิษย์คนธรรมทั้งหลาย หากพบเห็นเข้าก็อาจจะตะบะแตกล่วงละเมิดศีลได้ จึงทรงดลบันดาลต้นไม้วิเศษนี้ไว้รอบทิศของป่าหิมพานต์ก่อนถึงที่พำนักของพระเวสสันดรรวม 16 ต้นด้วยกัน เช้าวันรุ่งขึ้น พระธิดาพันภษาถูกปลุกบรรทมขึ้นมากลางคัน รู้สึกไม่สบอารมณ์นัก เพราะกำลังจะได้ทราบชื่อของมนุษย์ผู้ชายคนนั้น จากปากของเด็กหญิงตัวน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มอยู่แล้วเชียว มีอะไรหรือจ๊ะพี่สุวรรณน้องกำลังฝันดีอยู่เชียว องค์เหนือหัวทรงเรียกประชุมทุกคนที่ท้องพระโรงเพคะ ได้ยินมาว่ามีทูตจากเมืองครุฑมาเจรจาสู่ขอพระธิดาของเมืองเราไปเป็นพระมเหสี แต่หม่อมฉันไม่ทราบว่ามาขอใคร สุวรรณกินรีทูลตอบสีหน้าตื่นเต้น ราวกับเป็นผู้ถูกขอซะเอง โถเอ้ยก็จะเป็นผู้ใดซะอีก คงไม่พ้นเสด็จพี่อุมารินหรอก เพราะเป็นพี่องค์โต ใกล้ถึงเวลาเลือกคู่เต็มทีแล้วนี่ แต่พระยาครุฑคงไม่อยากพลาดท่าจึงไม่รอถึงวันกำหนด ชิงส่งทูตมาสู่ขอซะก่อนเลย แล้วพญาครุฑทรงเคยพบเจอพระธิดาอุมารินหรือเพคะ กินรีพี่เลี้ยงถามด้วยความสงสัย พระธิดาพันภษาจึงนิ่งคิด ก่อนจะตอบทีเล่นทีจริง ก็คงแอบเห็นตอนเสด็จพี่ไปเล่นน้ำที่สระอโนดาตละมั้ง ว่าแต่เจ้าเคยเจอพญาครุฑหรือไม่ ไม่เคยหรอกเพคะ แต่ได้ยินเสียงเล่าลือว่า เป็นพญาครุฑที่ยังหนุ่มแน่น รูปงาม เก่งกล้าสามารถ ในบรรดาเจ้าเมืองต่างๆในแถบนี้ หามีผู้ใดกล้าต่อกร ว่ากันว่า หากใครได้เป็นพระมเหสีแห่งนครครุฑก็เท่ากับเป็นพระมเหสีแห่งแคว้นทั้งปวง สุวรรณกินรีทูลตอบด้วยท่าทีเพ้อฝัน อย่างนั้นก็เป็นบุญวาสนาของเสด็จพี่
แต่หม่อมฉันไม่แน่ใจดอกนะเพคะว่าคนที่พญาครุฑทรงหมายปองจะเป็นพระธิดาอุมาริน เจ้าคิดว่าเป็นเสด็จพี่กัลยางั้นหรือ หม่อมฉันคิดว่าอาจเป็นพระธิดาเพคะ นี่ยังไงไม่จริงหรอก เราไม่เคยเจอพญาครุฑมาก่อน ที่สำคัญเราเป็นน้องจะแต่งก่อนพี่ได้ยังไง เราไม่มีทางยอมหรอก หากเป็นพระประสงค์ของปรเมศวรก็ยากจะมีผู้ใดขัดได้เพคะ คำกราบทูลของพระพี่เลี้ยงทำเอาองค์กินรีน้อยรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาทันที ได้แต่ภาวนาขอให้อย่าเป็นอย่างนั้นเลย